นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นวงแหวนจากทางร้านที่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เลนส์นะครับนี่นะครับใสมากนะครับเป็นเลนส์ใหม่เลยนะครับวันนี้ลูกค้าได้นำรถ BMW E65 คันนี้นะครับมาเปลี่ยนเลนส์แล้วก็เปลี่ยนวงแหวนนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเดิมๆของลูกค้าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นเดิมๆของลูกค้านะครับก็จะเป็นตัวเลนส์ตัวนี้นะครับก็จะหมองนะครับแบบนี้ แล้วก็ตัววงแหวนนะครับตัวด้านในนี้นะครับฝั่งนี้เช่นกันนะครับตัวเลนส์ก็จะหมองๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัววงแหวนนะครับเป็นตัวนี้ที่อยู่ด้านในนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนเลนส์แล้วก็เปลี่ยนวงแหวนเสร็จจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งวงแหวนแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ให้ลูกค้าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไงนะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นวงแหวนจากทางร้านที่เปลี่ยนแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับแล้วก็เลนส์นะครับนี่นะครับใสมากนะครับเป็นเลนส์ใหม่เลยนะครับฝั่งนี้เช่นกันนะครับตัววงแหวนนะครับก็จะประมาณนี้นะครับแบบนี้แล้วก็ตัวเลนส์นะครับเป็นเลนส์ใหม่จากทางร้านนะครับแล้วก็เลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์ที่ตรงรุ่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไป test น้ำดูว่าน้ำเข้าไหมนะครับนี่นะครับเราจะ test น้ำก่อนส่งรถให้ลูกค้าทุกครั้งนะครับ ฝั่งนี้เช่นกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่าน้ำเข้าไหมนะครับ นี่นะครับน้ำไม่เข้าครับถ้าน้ำเข้านะครับจะขึ้นไอน้ำเลยนะครับอันนี้ไม่มีไอน้ำเข้านะครับ นี่ไม่มีไอน้ำขึ้นนะครับแสดงว่าน้ำไม่เข้านะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับนี่นะครับดูครับไม่มีไอน้ำนะครับ แสดงว่าน้ำไม่เข้าครับแล้วก็ทางร้านเรารับประกันน้ำเข้าคมตลอดอายุการใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะมาเปลี่ยนเลนส์หรือว่ามาติดตั้งวงแหวนนะครับร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับหรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง xenonmania เราได้เลยนะครับ